สวัสดีครับมาพบกับช่องด.ช.นรัตถพล เกื้อเม่ง มาพบกับ Minecraft เหมือนเดิมไม่ใช่ เกมมันสุดป่วนคือเกม GTA นะครับ อันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันดี ตอนนี้เรากำลังขับรถเจ้านี่นะครับเป็นรถคู่ใจเราจะขับรถทีไปที่สนามบินกันนะครับผู้ชม กัน โอ้คนสวัสดี เดี๋ยวเราจะไปที่สนามบินกันนะครับ โอเค เราไปที่สนามบินกันก่อน สุดยอดเลย กระโดดวิ่ง แล้วก็จะไปกับเครื่องบินนะครับแล้วก็เราจะไปที่เรือนั้นนะครับเราก็จะไปบุกรบกันอีกทีนึง สุดยอดเลยวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปกันผู้ชม เราก็ไปเลย เราจะไปเรื่อยๆนะครับผู้ชม เราจะถึงสนามบินแล้ว เลือกไปเลย โอ้ โหรถ ร้อนนะครับ ตรงนี้มันก็จะเริ่มแหลกเพราะว่าเป็นสนามบินนะครับ ก็เพราะว่ามันจะเพิ่งมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปในนี้ เข้าไปในนี้เลย ผู้ชม จะไปหาเครื่องบินกัน โอ๊ยโอ๊ย โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาเครื่องบินโอ๊ย อ้าว เครื่องบินจะอยู่ตรงนี้เลย จะไปขับเครื่องบินกัน ไปจักรยาน วิ่ง โอเค ไปกันเลยไหมถ้าไปแล้วก็นับ3 2 1ไป ไปกันเลย ไปแบบนี้เลย นี่ จะบินไปหาเจ้าเรือนะครับ โอเค เราจะถึงแล้ว นี่ เรือเราก็จะอยู่ตรงนั้นเลย เดี๋ยวเราก็จะไปกัน นี่ ยอดมากเลยผู้ชม นี่ไง โอเค จอดเครื่องบิน จอดก่อนเลย โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะขับเครื่องบินกันนะครับผู้ชม นี่ ตุ้มเขาให้ โอ้โห เครื่องบินตุ้มเลยนะครับผู้ชม เราจะไปกัน เดี๋ยวเราจะเอาลำนี้กันก่อน โอเค ไป มาเลย นี่ เย้ วู้ สนุกมากเลย ยอด โอ้โห ยอด นี่ ขอจอดเครื่องบินตรงนี้แป๊บ นี่กัน ไปกันเลย ไป โอ้โห อย่า ซอมบี้มาแล้ว ไม่ ซอมบี้มาแล้ว ช่วยด้วย ไปกัน อาวิน สุดยอดไปเลย ไปนะครับผู้ชม อย่า ไปเลย นี่ จอดตรงนี้ ไม่ ไม่ เอื้อ เอื้อ เฮ้ย ซอมบี้มันกำลังมาแล้วเราจะทำไงดี ก็เราขอลาก่อนนะครับผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ช่องผมด้วยนะครับ โอเค ก็เจอกันใหม่ บ๊ายบาย